สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจความหมายแบบลึกๆของคำว่ามนตรีกันค่ะ ใช่ค่ะคำว่ามนตรี ต้องบอกก่อนนะคะว่า เนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยอ้างอิงมาจากแนวทางการสอนของครูการัณทักษายุคเป็นหลักเลย
ครับผมคำว่ามนตรีนี่จริง ๆ ถือเป็นแกนหลักอันหนึงเลยนะ ในการพยากรณ์ของทักษะยุค ถ้าให้สรุปแบบหัวใจหลักเลยนะ ก็คือเมตตาบารมีครับ
เมตตาบารมี
ครับ ซึ่งมันก็ขยายไปถึงเรื่องการเป็นที่พึ่ง การเป็นที่ปรึกษาที่ดีอะไรแบบเนี้ย
คำว่าเมตตาบารมีนี่ ฟังดูก็ยิ่งใหญ่ แต่ก็น่าสนใจนะคะ พอขยายออกมาเป็นที่พึ่งที่ปรึกษา โอ้ มันดูจับต้องได้มากขึ้น และถ้าจะให้ลงรายละเอียดไปอีกหน่อยล่ะคะ ความหมายของมนตรีที่ว่าเนี่ย มันครอบคลุมถึงบทบาทอะไรในชีวิตเราได้บ้างคะ
ครับ ถ้ามองในแง่บทบาทหน้าที่นะ มนตรีก็คือคนที่มีความรู้ความสามารถ ที่เราไปขอคำแนะนำได้ เป็นนักวางแผนที่ช่วยชี้ทาง หรือเป็นที่ปรึกษาที่เราไว้ใจได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว
อ๋อ รวมถึงเป็นที่พึ่งทางกาย อย่างคนที่ช่วยเราตอนลำบาก หรือทางใจอย่างคนที่ให้กำลังใจเรา หรืออาจจะเป็นหลักยึดเหนี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ หรือแม้แต่เพื่อนคู่คิด คนที่อยู่ข้างๆเรา อันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องครับ มันครอบคลุมหมดเลย ทั้งรูปธรรมนามธรรม มีคำกล่าวโบราณอันหนึ่งที่ครูการัณท่านชอบยกมาบ่อยๆนะ เพื่อเน้นเรื่องคุณค่าของที่ปรึกษาที่ดี ท่านบอกว่า การสนทนากับนักปราชญ์เพียงครั้งเดียว อาจดีกว่าการอ่านตำรา10 ปี
โห
ครับ มันชี้ให้เห็นพลังของคำแนะนำที่ถูกที่ถูกเวลา จากคนที่รู้จริง ๆ นะครับ
โห คำนี้คมมากเลยค่ะ เห็นภาพชัดเลย พอพูดถึงผู้รู้ที่ปรึกษาแบบนี้แล้ว ถ้าจะให้ยกตัวอย่างแบบชัดๆเลยทั้งบุคคลทั้งอาชีพ มีใครหรืออะไรบ้างคะที่เข้าข่ายเป็นมนตรี ถ้าเป็นบุคคลนี่กว้างมากเลยนะคะ ตั้งแต่คนใกล้ตัวพ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อนสนิท หรือคนรักคู่ครอง ไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างแพทย์ ทนายความนักบำบัด หรือแม้แต่พระสงฆ์ที่เราไปขอคำแนะนำทางธรรมได้
ใช่ครับ แล้วก็ในยุคนี้สมัยนี้มันก็รวมถึงอาชีพใหม่ ๆ ด้วยนะ ที่ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาโดยตรงเลย อย่างเช่นโค้ชหรือที่ปรึกษาส่วนตัว mentor นักจิตวิทยา จิตแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านหรือแบบกูรูในสาขาต่างๆ ที่เราไปติดตามหาความรู้
อ๋อ แสดงว่าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวบุคคลเท่านั้น
ไม่จำกัดครับ ไม่จำกัด แม้แต่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชากันเนี่ย ก็ถือเป็นมนตรีได้เหมือนกันในแง่ของการเป็นที่พึ่งทางใจ หน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำเป็นที่พึ่งพิง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือหัวใจสำคัญอยู่ที่บทบาทและหน้าที่ในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ใช่แค่รูปแบบหรือสถานะ แล้วถ้ามองในมุมของลักษณะนิสัยล่ะคะ คนที่มีดาวมนตรีเด่นๆ หรือคนที่ทำหน้าที่เป็นมนตรีให้คนอื่นบ่อยๆ เนี่ย มักจะมีนิสัยใจคอเป็นยังไงคะ
ครับ โดยพื้นฐานเลยนะ คนกลุ่มนี้มักจะมีเมตตาธรรมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คือจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีคุณธรรม แล้วก็มีความปรารถนาดี อยากจะช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แบบว่าเห็นใครเดือดร้อนก็อยากจะเข้าไปช่วย ไม่นิ่งดูดาย
มีคำกล่าวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ มันสอดคล้องกับเรื่องนี้เลย เขาบอกว่าคุณค่าของคนไม่ได้วัดเพียงที่การมีใครช่วยเหลือ แต่ยังวัดที่การได้ช่วยเหลือใคร มันเหมือนสะท้อนว่าการที่เราได้เป็นผู้ให้เป็นมนตรีให้คนอื่น มันก็เป็นการสร้างคุณค่าให้ตัวเองเหมือนกันนะคะ
ครับ เป็นมุมมองที่ดีมากเลย มันเติมเต็มภาพของมนตรีให้สมบูรณ์ขึ้นเยอะเลย คือไม่ใช่แค่การรับอย่างเดียว แต่การให้การช่วยเหลือคนอื่น ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
ทีนี้นอกจากคนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย สิ่งของทั่วๆไปก็เป็นมนตรีได้ด้วยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจค่ะ มีตัวอย่างไหมคะ
ได้สิครับ อย่างที่เห็นชัดๆเลยก็คือพวกสิ่งของที่เป็นที่พึ่งทางใจไงครับ เช่น พระพุทธรูป พระเครื่อง เครื่องรางของขลังต่างๆ ที่เราบูชาไว้เพื่อความสบายใจ
อ๋อค่ะ แล้วถ้ามองให้มันทันสมัยขึ้นมาหน่อยล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
แม้แต่เทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็เป็นได้นะครับ ลองนึกถึงสมาร์ทโฟนที่มี AI หรือผู้ช่วยอัจฉริยะนะครับ ที่คอยตอบคำถาม ให้ข้อมูล วางแผนเดินทาง ช่วยจัดการตารางเวลาให้เรา มันก็ทำหน้าที่คล้ายๆ มนตรีในยุคดิจิทัลได้เหมือนกันนะ
โอ้โห คิดไม่ถึงเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นสิ่งของที่ช่วยเรื่องทางกายภาพโดยตรงล่ะคะ แบบจับต้องได้
อันนั้นก็ยิ่งชัดเจนครับ เช่น พวกเครื่องมือแพทย์ต่างๆ ที่ช่วยวินิจฉัยรักษาโรค หรืออุปกรณ์ช่วยชีวิตอย่างห่วงยาง เสื้อชูชีพ หรือแม้แต่ไม้เท้าที่ช่วยค้ำจุนผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยให้เดินได้สะดวกขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็คือมนตรีที่ช่วยเรื่องทางกายโดยตรงเลยครับ
โห ครอบคลุมจริง ๆ ค่ะ ทั้งคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งของแล้วในมิติของสถานที่ล่ะคะ
ก็คือที่ที่เราไปเพื่อแสวงหาความช่วยเหลือคำแนะนำหรือความรู้หรือที่พึ่งพิงต่างๆ ลองนึกภาพตามนะครับ เช่น โรงพยาบาล คลินิก สถานพยาบาล อันนี้ก็เรื่องสุขภาพ หรือวัด โบสถ์ มัสยิด สถานปฏิบัติธรรม อันนี้ก็เพื่อการเยียวยาจิตใจ หรืออย่างโรงเรียน มหาวิทยาลัย ห้องสมุด อันนี้ก็เพื่อการเรียนรู้พัฒนาปัญญา หรือแม้แต่สำนักงานกฎหมาย บริษัทที่ปรึกษาที่ให้คำแนะนำเฉพาะทางพวกนี้ครับ
สรุปก็คือเป็นเหมือนศูนย์รวมของการให้ความช่วยเหลือ ให้ความรู้ หรือเป็นที่พึ่งในด้านต่างๆ นั่นเองนะคะ ทั้งในแง่ของบุคคล สิ่งของสถานที่หรือแม้แต่แนวคิด ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ คือเราจะนำความเข้าใจนี้ไปประยุกต์ใช้ในการพยากรณ์ได้ยังไงบ้าง ในเรื่องราวต่างๆ ของชีวิตเรา
ครับตรงนี้เป็นส่วนที่ต้อง ให้ความสนใจเป็นพิเศษเลย เพราะว่า ความหมายของมนตรีเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของคำถาม หรือหมวดหมู่ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ และจุดนี้เองครับที่ครูการัณท่านจะเน้นย้ำเสมอว่าการพยากรณ์จริงๆเนี่ยเราไม่ได้ดูดาวดวงเดียวโดดๆนะ แต่ต้องมองภาพรวมหรือที่ท่านเรียกว่าดูดาวทั้งกระดาน คือต้องพิจารณาดาวทุกดวง ความสัมพันธ์ บริบทแวดล้อมประกอบกันไปหมด แต่เพื่อให้เข้าใจพื้นฐานกันก่อน เรามาลองดูความหมายของมนตรีในแต่ละด้านคร่าวๆกันก่อนดีกว่าครับ
การเกริ่นเรื่องดูดาวทั้งกระดานไว้ก่อนแบบนี้ดีเลยค่ะ จะได้เข้าใจว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ งั้นเรามาเริ่มที่หมวดหมู่ชีวิตส่วนตัวกันก่อนดีไหมคะ อย่างเรื่องความรักกับสุขภาพ มนตรีจะสื่อถึงอะไรได้บ้างคะ
ครับ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะ มนตรีอาจจะบ่งบอกถึงการมีผู้ใหญ่ หรือคนที่เราเคารพนับถือเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน หรืออาจจะมาเป็นกาวใจ หรืออีกในหนึ่งก็อาจจะหมายถึงการได้คู่ครองที่เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิด เป็นที่ปรึกษาที่ดี คอยให้คำแนะนำเกื้อกูลกันในทางสติปัญญาและจิตใจ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบส่งเสริมกันนะครับ
ดีจัง แล้วด้านสุขภาพล่ะคะ ดูเหมือนจะตีความได้หลายแง่มุม
ใช่ครับ ด้านสุขภาพเนี่ยมนตรีอาจจะสะท้อนถึงปัญหาทางใจก่อนเลย เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล ที่แบบว่าต้องการคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญหรือนักบำบัด หรืออีกในหนึ่งก็อาจหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บที่มันซับซ้อนหน่อย ต้องอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือเทคโนโลยีทางการแพทย์เข้ามาช่วยในการวินิจฉัยรักษา คือเป็นโรคที่ต้องพึ่งพามนตรีทางการแพทย์นั่นเอง
ทีนี้ขยับมาดูเรื่องภายนอกกันบ้าง อย่างการงานกับการเงินล่ะคะ
ครับสำหรับการงานเนี่ยมนตรีมักจะหมายถึงการได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างานหรือผู้มีประสบการณ์ คือมีที่ปรึกษาที่ดี คอยให้คำแนะนำชี้แนะ แต่ก็อาจจะมีนัยยะแฝงนิดหน่อยว่า เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายเข้าไปขอความช่วยเหลือ หรือแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนนั้น แล้วก็จะทำให้งานมาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
อ๋อ แปลว่าโอกาสมีแต่เราต้องวิ่งเข้าหาด้วยเหมือนกัน แล้วเรื่องการเงินล่ะคะ คล้ายๆกันไหม
คล้ายๆ ครับ อาจจะหมายถึงการได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้านการเงินจากผู้ใหญ่ หรือได้รับคำแนะนำที่ดีในเรื่องการลงทุนการจัดการเงินจากผู้รู้ แต่ในอีกด้านหนึ่งนะ หรือเราต้องไปเป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้คนอื่นก็ได้เหมือนกัน อันนี้ต้องดูดาวอื่นๆประกอบด้วยเสมอครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วสำหรับสายเสี่ยงโชคหรือเรื่องโชคลาภล่ะคะ มนตรีพอจะบอกใบ้อะไรได้บ้างไหมคะ
ครับ ในมุมนี้มนตรีอาจจะเชื่อมโยงกับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่ให้การอุปถัมภ์เรานะครับ เช่น เลขอายุ เลขที่บ้าน หรือเลขทะเบียนรถของท่าน หรืออาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับสถานที่ให้ความรู้ หรือที่พึ่งทางใจ เช่น เลขหน้าหนังสือธรรมะ เลขกุฏิพระ เลขที่ตั้งโรงเรียน โรงพยาบาลอะไรทำนองนี้ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะตรงเสมอไป
ทีนี้นอกจากความหมายตามหมวดหมู่ที่เราคุยกันไปแล้ว ครูการัณยังชี้ให้เห็นแง่มุมอื่น ๆ ที่มันลึกซึ้งกว่านั้นด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีแง่มุมที่ลึกขึ้นไปอีก อย่างเรื่องความเชื่อฮวงจุ้ย ครูการัณก็เชื่อมโยงนะครับ ว่าการจัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้เหมาะสม ก็เป็นการเสริมพลังมนตรีในแง่ที่พึ่งทางใจได้
อ๋อค่ะ
หรือถ้ามองในเชิงธาตุมนตรีก็จะเชื่อมโยงกับธาตุน้ำซึ่งสื่อถึงความเมตตา ปัญญา การปรับตัว
ค่ะ แล้วเรื่องฤกษ์ยามล่ะคะ
เรื่องฤกษ์ยามก็ถือว่าช่วงเวลาที่ดาวมนตรีให้คุณ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะจะเข้าไปขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือจากผู้รู้ครับ
และถ้ามองในภาพรวมแบบสถานการณ์ทั่วไปหรือความสัมพันธ์ในเชิงที่ลึกขึ้นไปอีกล่ะคะ
ครับ ในสถานการณ์ทั่วไปเนี่ย ถ้ามนตรีมีบทบาทเด่น ก็มักจะมีแนวโน้มว่าจะได้รับคำแนะนำที่ดีๆ หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือมีทางออกสำหรับปัญหาที่เรากำลังเจออยู่ ส่วนในเชิงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น ก็คือการมีความผูกพันที่อีกฝ่ายเป็นทั้งเพื่อน คู่คิด และเป็นผู้ให้คำแนะนำที่จริงใจต่อกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันอย่างแท้จริงนะครับ
ฟังดูแล้วมนตรีนี่มีความหมายที่ทั้งลึกซึ้งแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามบริบทได้น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ มีแง่มุมไหนอีกไหมคะ ที่เราควรจะพิจารณาเพื่อให้เข้าใจคำนี้ได้แบบถ่องแท้มากขึ้น
มีครับ มีประเด็นสำคัญที่ครูการัณท่านจะเน้นย้ำเสมอเลย คือการทำความเข้าใจว่า มนตรีเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสถานะทางสังคม อายุหรือตำแหน่งเลยนะ
อ้าว หมายความว่าคนที่ดูเหมือนจะสถานะต่ำกว่าเรา หรืออายุน้อยกว่าเราก็เป็นมนตรีให้เราได้เหรอคะ
ถูกต้องครับ ท่านมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลย เช่น ท่านเล่าว่าประธานบริษัทใหญ่โตร่ำรวยมาก แต่แกะทุเรียนไม่เป็น ต้องไปขอให้แม่บ้านหรือรปภที่บ้านช่วยแกะให้ ในวินาทีนั้นน่ะ แม่บ้านหรือรปภก็คือมนตรีของท่านประธานแล้ว
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แบบนี้นี่เอง หรืออีกตัวอย่างที่ท่านเคยเล่าให้ฟัง คุณตาวัยเกษียณอยากใช้ไลน์คุยกับเพื่อนเก่า แต่ใช้สมาร์ทโฟนไม่คล่อง เลยต้องไปขอให้หลานตัวเล็กๆวัย10 ขวบช่วยสอนให้ ในตอนนั้นหลานก็ทำหน้าที่เป็นมนตรีให้คุณตาได้ ถึงแม้อายุจะห่างกันต้องหลายสิบปี
ใช่เลยครับ หรือในสถานการณ์ที่มันคับขันถึงที่สุด ท่านเปรียบเปรยว่าเราลอยคออยู่กลางทะเลกำลังจะหมดแรงแล้ว แม้แต่ซากศพหมาเน่าที่ลอยผ่านมา ถ้าเราเกาะแล้วมันช่วยพยุงตัวให้รอดไปได้ ในชั่วขณะนั้นซากศพนั้นก็คือ มนตรีของเรา คือมันเป็นอะไรก็ได้ที่เข้ามาช่วยเหลือให้เรารอดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตไปได้
โห ตัวอย่างสุดท้ายนี่แบบกระแทกใจแล้วก็เห็นภาพชัดมากที่สุดเลยค่ะ มันทำให้ฉุกคิดได้เลยว่าเราไม่ควรมองข้ามอะไรไปจริง ๆ นะคะ แล้วบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้คืออะไรคะ
ครับ ครูการัณท่านสรุปว่า มนตรีเนี่ยสอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการถ่อมตน สอนให้รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ เพราะคนเราทุกคนมีข้อจำกัด มีจุดบอด เหมือนกับที่เรามองไม่เห็นแผ่นหลังของตัวเองนะครับ ต้องอาศัยกระจกหรือคนอื่นช่วยสะท้อนให้เห็น การขอความช่วยเหลือจึงไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นปัญญาอย่างหนึ่งเลย
เป็นข้อคิดที่ลึกซึ้งมากค่ะ การเปิดใจรับความช่วยเหลือก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าการเป็นมนตรีหรือการมีมนตรีเนี่ย มันมีด้านที่เป็นดาบสองคมไหมคะ คือมีผลกระทบทั้งบวกและลบหรือเปล่า
มีแน่นอนครับ มีแน่นอน ด้านบวกก็คือการเป็นที่พึ่งเนี่ยจะนำมาซึ่งความเคารพนับถือ ความไว้วางใจ โอกาสในการสร้างบารมีต่างๆ
ค่ะ แล้วด้านลบล่ะคะที่เราควรจะระวัง
ก็มีหลายแง่มุมครับ อย่างแรกเลยคือการต้องแบกรับภาระที่มันหนักเกินกำลังตัวเอง หรือที่สำนวนไทยว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะครับ คือไปช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน อย่างที่สองคืออาจจะไปเจอมนตรีที่ไม่ดี ให้คำแนะนำผิดๆ พาไปในทางที่ไม่ถูกต้อง หรือมาหลอกลวง ต้มตุ๋น อันนี้ก็มีให้เห็นบ่อยๆ อย่างที่ 3 ก็คือ อาจจะหมายถึงการขาดผู้อุปถัมภ์ไร้ที่พึ่งไม่มีใครช่วยเหลือในยามยากลำบากก็ได้
ประเด็นเรื่องเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าการจะเป็นมนตรีที่ดี หรือการจะช่วยเหลือคนอื่นอย่างเหมาะสมเนี่ย มันต้องมีศิลปะ มีหลักการ ไม่ใช่แค่มีใจอยากจะช่วยอย่างเดียว
ถูกต้องที่สุดเลยครับ ครูการัณท่านย้ำเสมอเลยว่า มนตรีที่จะสมบูรณ์และเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงเนี่ยต้องประกอบด้วยสองสิ่งสำคัญมากๆ คือเมตตาและปัญญา หากมีแต่เมตตากรุณาอยากช่วยเหลือเต็มที่ แต่ขาดปัญญาในการพิจารณาว่าควรช่วยแค่ไหน ช่วยยังไง หรือคนที่เราช่วยเป็นคนแบบไหน ก็อาจจะนำปัญหามาสู่ตัวเองและคนอื่นได้ง่าย ๆ เลย
อืม แล้วเราจะสร้างสมดุลระหว่างเมตตากับปัญญาสองสิ่งนี้ได้ยังไงคะ
ท่านแนะนำให้ใช้หลักพรหมวิหาร 4 เป็นแนวทางครับ คือมีเมตตา ความปรารถนาดี กรุณาความสงสารอยากช่วย มุทิตาความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และที่สำคัญมากๆ คือ อุเบกขา การวางใจเป็นกลางรู้จักปล่อยวาง เมื่อเราเห็นว่าช่วยเกินกำลังเราแล้ว หรือช่วยไปก็ไม่เกิดประโยชน์ หรืออาจจะเกิดโทษมากกว่าคุณ การรู้จักวางอุเบกขา รู้จักประมาณตนนี่แหละครับ คือปัญญาที่สำคัญมากในการเป็นมนตรีที่ดี
ครูการัณยังชี้ให้เห็นแง่มุมอื่น ๆ ที่มันลึกซึ้งกว่านั้นด้วยใช่ไหมคะ
กลับไปที่อุปมาเรื่องชายลอยคออยู่กลางทะเล ที่ท่านเคยยกมา อุปมานั้นเหมือนจะอธิบายเรื่องระดับของที่พึ่งหรือมนตรีได้ดีมากเลยนะคะ
ท่านชี้ว่าชายคนนั้นรอดมาได้เพราะอาศัยมนตรีถึง 3 ระดับด้วยกันนะ 1. คือเสบียงอาหารที่ติดตัวมาทำให้มีกำลังกาย อันนี้เปรียบได้กับเสบียงบุญหรือกรรมดีที่เราสร้างสมไว้นั่นแหละครับ บุญจึงเป็นมนตรีที่พึ่งได้จริง
อ๋อ นั่นคือที่พึ่งจากกรรมเก่า หรือสิ่งที่เราทำมาเอง แล้วระดับต่อไปล่ะคะ
2. คือเขาอาศัยแสงอาทิตย์ในการดูทิศทาง เพื่อจะว่ายเข้าหาฝั่ง แสงอาทิตย์เนี่ยเปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งปัญญา หรือพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจนำทางชีวิตเรา พระรัตนตรัยจึงเป็นมนตรีอันสูงสุดครับ
ค่ะ แล้วระดับสุดท้ายล่ะคะ
3. คือตัวเขาเองก็ต้องพึ่งตนเองด้วย คือต้องมีสติ ไม่ยอมแพ้ สังเกตทิศทาง แล้วก็ออกแรงว่ายน้ำสุดกำลัง ตัวเราเองนี่แหละครับ คือมนตรีคนแรกและสำคัญที่สุด ดังพุทธพจน์ที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเอง อุปมานี้จึงสอนให้เห็นว่าที่พึ่งมันมีหลายระดับ ตั้งแต่ตนเอง บุญกุศล ไปจนถึงพระรัตนตรัยเลย
ชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นการมองมนตรีในมิติที่เชื่อมโยงกับหลักธรรมได้อย่างกลมกลืนมากๆ นอกจากนี้มีสัญลักษณ์อื่น ๆ ที่พอจะสื่อถึงความเป็นมนตรีได้อีกไหมคะ
มีอีกหลายอย่างเลยครับ ถ้าลองนึกภาพตามนะ เช่น ประภาคารที่ส่องแสงนำทางเรือในทะเล หรือรูปมือที่ยื่นออกมาช่วยเหลือ ต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาให้ความร่มเย็น นกฮูกที่มักจะเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญาความรอบรู้ หรือแม้แต่ไม้เท้าที่ช่วยค้ำจุนให้เรายืนหยัดและก้าวเดินต่อไปได้
อืม แล้วถ้าลองเชื่อมโยงกับศาสตร์อื่น ๆ นอกเหนือจากโหราศาสตร์ล่ะคะ พอจะมีแนวคิดที่คล้าย ๆ กันบ้างไหมคะ
มีครับ มีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจเหมือนกัน อย่างในไพ่ทาโร่ก็มีไพ่หลายใบที่สะท้อนความหมายของมนตรีได้ เช่นไพ่ The Hierophant หรือสังฆราชที่สื่อถึงครูบาอาจารย์ผู้ให้คำแนะนำตามแบบแผน หรือไพ่ The Hermit ฤาษีก็แทนผู้รู้ผู้มีปัญญาจากประสบการณ์ หรือไพ่ราชาถือถ้วย King of Cups ที่เน้นความเมตตาการให้คำปรึกษาด้วยใจ และไพ่ราชาถือดาบ King of Swords ที่แทนผู้เชี่ยวชาญ ให้คำแนะนำด้วยเหตุผลหลักการ
โอ้โห ครบถ้วนแล้วก็เห็นความเชื่อมโยงที่หลากหลายดีค่ะ ถือว่าเราได้เจาะลึกความหมายของมนตรีกันมาพอสมควรแล้ว ถ้าจะให้สรุปแก่นแท้ของคำนี้อีกครั้งควรจะเป็นอะไรคะ
ครับ โดยแก่นแท้แล้ว มนตรีก็คือตัวแทนของการอุปถัมภ์ค้ำชู การชี้แนะแนวทางด้วยปัญญา และการเป็นที่พึ่งพิงทั้งทางกายและทางใจ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรค และดำเนินชีวิตไปได้อย่างราบรื่นขึ้น
และหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ความสมดุลระหว่างเมตตาที่อยากจะช่วยเหลือ กับปัญญาที่จะช่วยให้การช่วยเหลือนั้นเกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อผู้ให้และผู้รับนะคะ ปัญญาที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่การรู้คำตอบ แต่อยู่ที่การรู้ว่าจะหาคำตอบได้จากที่ไหนและจากใคร ซึ่งมันก็คือการรู้จักมนตรีของตัวเองนั่นเองนะคะ
โอ้ เป็นข้อคิดที่เฉียบคมมากครับ สอดคล้องกับคำแนะนำของครูการันเลย ที่ท่านว่าเราควรหมั่นสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง มีกัลยาณมิตรไว้เสมอ เพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยว่า วันไหนเราจะต้องพึ่งพาใคร หรือใครจะกลายมาเป็นมนตรีที่สำคัญในชีวิตเราได้
ค่ะ ก่อนจะจบการสนทนาที่เข้มข้นของเราในวันนี้ไปนะคะ ต้องขอย้ำอีกครั้งตามที่ครูการัณท่านเน้นย้ำเสมอมาเลยนะคะว่า คำอธิบายความหมายของมนตรีทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาเนี่ยเป็นเพียงแนวทางเบื้องต้น เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจพื้นฐาน
ใช่ครับ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงของการพยากรณ์ มันมีความซับซ้อนมากกว่าการดูความหมายของดาวแค่ดวงเดียว การจะให้คำพยากรณ์ที่แม่นยำและรอบด้านจริง ๆ เนี่ย เราไม่สามารถดูแค่ดาวมนตรี สิ่งที่ครูกลันเน้นย้ำที่สุดคือ ต้องดูดาวทุกดวงที่ปรากฏ ดูความสัมพันธ์ทั้งดีและร้ายระหว่างดาวเหล่านั้น ดูตำแหน่ง ดูพลังของดาวแต่ละดวง รวมถึงต้องพิจารณาบริบทชีวิตจริง และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องตอบให้ตรงกับคำถามที่ผู้รับคำพยากรณ์ต้องการทราบด้วย ปัจจัยทั้งหมดนี้ต้องนำมาสังเคราะห์รวมกัน จึงจะออกมาเป็นคำพยากรณ์เฉพาะบุคคลได้ครับ
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ว่าการตีความดาวดวงเดียวเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ เท่านั้นเอง
ครับ สุดท้ายนี้มีแง่มุมหนึ่งที่อยากฝากให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ ในชีวิตเราทุกคนเนี่ยล้วนมีบทบาทเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับการสนับสนุนอยู่แล้ว บางทีการตระหนักรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรทำหน้าที่เป็นมนตรีที่ดี คือมีทั้งเมตตาและปัญญา และเมื่อไหร่ที่เราควรน้อมรับความช่วยเหลือจากมนตรีรอบๆข้าง ด้วยใจที่เปิดกว้างและถ่อมตน อาจจะเป็นปรัชญาที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าความรู้ความสามารถที่เรามีติดตัวเลยก็ได้นะครับ
เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองได้ดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวของมนตรีในทักษายุคก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าการสนทนาของเราจะเป็นประโยชน์แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับทุกท่านนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ
คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทัก ให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบถามวางวิธีวาสนาจัดหาเลิกยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทยมิให้หลักลันพลวันเหมือนก่อนยืดยาตัดทอนพอมอกพอไม่ตามกฎขันห้านำมาแค่นึกนับฉับไว้หวังให้ยาวนานยนย่อราศีวิธีมักแปดเกิดมีปีแฝด4 ปีเรียกขานแฝดเดือนมีสี่ช่วยชี้ตำนานเรียกได้อาถรรพ์ว่าแบบของไทยสี่คู่แปด หัวปลาโปคลาวคล่องชี้คอบกพร่องทุกแง่แก้ไขเรื่องปีเดือนวันดิถีมีใช้สี่อย่างของไทย ใช้ได้ครบปอง คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทัก ให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบถามวางวิธีวาสนาจัดหาฤกษ์ยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทย มิให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อน ยืดยาดตัดทอนพอเหมาะพอไม่ ตามกฎขันธ์ห้านำมาแก้ไขนึกนับฉับไวหวังให้ยาวนาน อีกหนึ่งวาสนาค้นหามาเพิ่มคือเครื่องมือเสริม ไทยลัดตัดตรง ไทยได้แม่นเหมาะเฉพาะเจาะจงแก้โรคมึนงงได้ตรงต้องการ ให้ชื่อตำราทักษายุคศาสตร์ใครขอประกาศสงวนสิทธิ์สืบสาน ให้มั่นให้คงยืนยงกาลนาน ประจักษ์หลักฐานคู่หล้าฟ้าดิน คิดค้นจัดวางแบบแผนถ่ายทัก ให้เป็นเอกลักษณ์ถ่ายทักตอบถามวางวิธีวาสนาจัดหาฤกษ์ยามปีเดือนวันงามตามแบบของไทย มิให้ลักลั่นพลวันเหมือนก่อน ยืดยาดตัดทอนพอเหมาะพอไม่ ตามกฎขันธ์ห้านำมาแก้ไขนึกนับฉับไวหวังให้ยาวนาน